เริ่มเลยนะ
ลงไหนลงป่าใช่ปะ
drop รถ
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> เปลี่ยนเป็น drop รถ โอ้ยไม่เป็นไรโอ๊ตลงป่ามาเลย
แต่โอ๊ตคนเดียวก็เก็บ20ตัวแล้ว
รู้นายแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งก็คุยเลย
<laughs>
แต่โอ๊ตคนหนึ่งก็เหมือนแบบ เฮ้ย
บุหรี่ก็แพงกูก็ดูดจังเลยเหี้ย
กท
ยังไงกูเจอคนแล้วมึงต้องตกเป็นเหยื่อของกู
ซุปจะไปกินขนมจีนที่กทปะ
น่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกระโดดเห็นมาดักกูอีก เด็กเป็ด ไม่ดักไม่ดัก โอ้มากันสองตัวเลยนะไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยที่ 3G 3G ตัวนึงว้าวว้าววิ่งไปแล้วขึ้นไปแล้ว วิ่งขึ้นไปดักกันวิ่งขึ้นไปดักกัน ลงมาแล้วพับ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 เราเห็นมาแล้ว
โล่ไม้นี่มันมีความแข็งแกร่งเลยนะ
เรียบร้อยไปดิตายสัตว์
แม่งต้องวางโล่สีอย่างเดียวไม่ใช่แฝงโล่เหี้ยนี่
ทั้งสอง เอาสองชั้นนี้ก่อน
แตงหนึ่งเอาเคาะเหี้ยอะไรกันวะ
บาสบาส
ว่าไหน
บาส ข้างหลังเรามีคนนะ
ใช่เหรอ
เออมันวิ่งหลบไปปล่อยมันวิ่งตรงไปก่อน แกล้งหลอกว่าไปแล้วนะแต่ที่จริงกูมาดัก
ไปบังเกอร์แล้ว
ไป
อยู่ไหนนี่แหละ
ตัว
จะดักไหมหรือจะไป
เดี๋ยวเราเข้าไปมันก็ยิงเคาะอีกอะ
เฮ้ยมันไม่กล้าขอหรอก อู้
ประมาทอีกแล้วไอ้สัตว์
ดักมันอยู่นะ
ชอบ
ตายยัง
กูดักมันอยู่นะ
ประมาทมันวะ
ถอยลงมาถอยลงมามันไม่รู้แล้วว่าเราไปแล้วตอนนี้
ตายแล้วเหรอ
เนี่ยไม่น่าประมาทหรือชอบประมาท
บอมตายตรงไหน
ตายบ้านสองชั้นเพื่อนอยู่
มีกี่ตัว
สองตัว ไปประมาทมัน
หมดแล้วใช่ปะ
น่าจะเคลียร์มั้ง
เออสามทีตัวเดียว
ห่วย มานั่งกดนั่งอยู่หลังมาร์เก็ตน่ะ
สามทีสองตัว
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
เฮ้ยยิงหน้ายิงรั้วหน้าคนนึงยิงรั้วหน้าคนนึง เจอประธานแล้ว มีแม็กไหมมีแม็กไหม ขอแม็กหน่อยขอแม็กหนึ่ง แม็กหนึ่งขอแม็กหนึ่งขอแม็กหนึ่ง โอ้โหรถไฟเต็มเลยเฮียจบแล้ว
รถไฟฝั่งไหน
ฝั่งไฟเลย ฝั่งตรงซอกไฟเลยอะ
ก็ทุกครั้งที่รู้สึกว่ามัน
ซอกเล็กอะ
อะไรเงี้ยครับผมก็จะมองรูปที่สักไว้ที่แขนอะไรเงี้ยครับมันสื่อสารทำให้เรารู้สึก
ไปกะลาดก่อน
ได้แล้ว
แล้วไอ้สัส
นะจะยิงกูนะ
สองชั้นเล่นกูแล้วเกิด
ที่บอกว่า
กูแค่จะไป
หลังมาลูดกูเลย
พอแล้วแล้วเราจะ
กะลาดนะ
ไม่เปลี่ยนผู้หญิงคนนี้เหมือนกับรอยสักที่แบบ
แชมป์แม่ง
สักครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยน
ฟันแชมป์นี่นะ
มันเป็นคน
หลังคาอู่มันขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกิน
แล้วก็สุดท้ายแล้ว หนูก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วหนูก็ไม่สามารถลืมเขาได้เลย ที่เรามอง
ไหนรถไฟซอกเล็กไม่มีนะมันวิ่งมาแล้วนะ เฮ้ยพีดีมันคิวบี
อะไรใช่ปะ
MC King
แซดว่ะ พีดีประมาณ3-4 ตัว 5ตัวเห็นแล้วนะ
MC King อะไร
ซีคิงไม่ใช่พวกเราพวกมันบ้านสองชั้นเนี่ย รวม
เราจะวิ่งไปเป็นมือที่3แล้วเก็บของฟรีจากบิทให้หมด
สาธุขอให้เดี๋ยวผมนั่งหลังปาก
เอาวะเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูจำนวนก่อนเอาวิ่งแล้ว
อุ้ยเฮียหน้าขาว3G ลงมาว่ะ
มันยิงเรานะเฮ้ยมันยิงเรานะ
เช็คแล้ว
หลังคาแดงหนึ่งใจเย็นหลังคาแดงหนึ่งนะ ระวังหลังคาแดงหนึ่งตัวหนึ่ง
เช็คแม่งวิ่งไม่สนใจกูเลย เช็ค
อ๋อรองเท้าตำรวจ
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
รองเท้าตำรวจเต็มเลย
ตำรวจตัวหนึ่ง
ของตัวใต้ตำรวจวิ่งไปตัว
หน้าตำรวจตัวหนึ่ง
User joined your channel.
สองชั้น
คือแค่แตกคือแค่แตก
สองชั้นไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไอตัวอยู่ใต้ไปไหนแล้วเนี่ย
ออกมาอยู่สองชั้นเหรอ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเต็มเลย ลุกหลังเข้า
เยอะว่ะ
จังหวะนี้ยังไงก็ต้องลงอ่ะโดน4ทางเลยอ่ะ ถ้ามันไก่ตาแตกเลยกูเหี้ย
มันกระตุกอะไรวะ
ฮัลโหลครับรถ30ต้องการความช่วยเหลือครับ
ตรงนี้ก็ต้องการพี่โย
45ก็ต้องการเหมือนกันนะ
<laughs>